สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาเจาะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ ช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์ย้ายราศีนะคะ ดาวศุกร์จะย้ายราศีวันที่ 9 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 5 ธันวาคมมาสถิตภพปุตตะนะคะ ดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยนะคะ หลายท่านกำลังจะมีโชคนะคะกำลังจะมีโชคเงินมาจากงาน มาจากการติดต่อการสื่อสารนะคะการเจรจาต่างๆนานาก็จะนำพาซึ่งการเงิน หรือหมายถึงเงินที่คุณได้ความสำเร็จมาจากการทำงานนะคะ บางท่านจะมีโอกาสมากๆเลย ได้จับงานใหญ่ ได้จับโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะ ดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนสาชะ บางท่านก็อาจจะมีโอกาสนะ ได้ของใหม่ได้โชคทรัพย์ใหม่ นะคะ และบางท่านนะคะอาจจะมีโอกาสในเรื่องของอะไรคู่ค้าคู่เจรจาคู่หุ้นส่วนต่างๆ นานาจะนำพาโชคมาให้กับคุณ นะคะบางท่านก็อาจจะมีโอกาสได้อะไรอีกได้รถใหม่ได้ด้วยนะ คะบางท่านนะคะส่วน บางท่านจะมีโอกาสในเรื่องของงานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกล หรือบางท่านจะมีโชคการเดินทางไกลนะคะโชคเดินทางอะไรอย่างนั้นน่ะ นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีของชาวสิงห์มากๆนะคะ ใครที่รองานก็จะได้งานสมหวังสมความตั้งใจสมความปรารถนานะคะใครที่คิดจะบุกเบิกลงทุนทำอะไรใหม่ๆตอนนี้โอกาสก็มาแล้ว นะมีความสำเร็จด้วยดีมีความเป็นไปได้ด้วยดีนะคะท่านใดที่ทำงานที่ต้องไปติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่มันเข้าหาผู้ใหญ่เข้าไว้มันติดต่อกับผู้ใหญ่เข้าไว้ก็จะส่งผลดีกับตัวท่านเองนะคะส่วน ความรักชาวโสดอาจจะมีโอกาสได้พบรักนะการพบรักมาจากการงานได้พบรักจาก เรียกว่า พบรักจากการเดินทางได้นะคะบางท่านก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของอะไรอายุที่แตกต่าง ก็ได้หรือ บางท่านก็อาจจะมีโอกาสพบมาจากใครเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนอยากจะเป็นแฟนอันนั้นก็น่าจะมีโอกาสด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะ ว่า ชาวสิงห์จะเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเลยค่ะในเรื่องของทั้งงานนะคะโชคนะคะงานเงินโชคนี่แหละนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเดี๋ยวความรักเดี๋ยวจะบอกคร่าวๆนะคะบอกคร่าวๆในเรื่องของตำแหน่งคนโสดก็ได้นะคะตำแหน่งคนโสดดีกว่านะคะแล้วเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องอื่นก็ไปติดตามในคลิปปกติทั่วไปกันนะคะเรามาเจาะ ลึกดวงชะตากันนะคะการทำนายตรงนี้อาจจะไม่ตรงกับบางท่านเพราะว่าเป็นการทำนายแบบสาธารณะนะคะ มาดูค่ะภาพรวม แล้วเดี๋ยวเรามาเจาะลึกในโอ้โห สิงห์ ความสำเร็จเสร็จสรรพ เกียรติยศชื่อเสียง นะคะต่างๆนานาช่วงนี้จังหวะมีมากๆนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่จะมีโอกาสความมั่นคงนะคะบางท่านได้ติดต่องานใหญ่บางท่านนะคะมีชื่อเสียงในการทำงานบางท่านก็หมายถึงการทำเงินประสบความสำเร็จมากๆเป็นจังหวะชีวิตที่จะมีโชคการเงินเข้ามานะคะหรืออาจจะหมายถึงเงินที่มาจากงานนี่แหละการติดต่ออะไรใดๆที่ทำเงินเนี่ยก็จะนำพาชื่อเสียงมาให้กับคุณด้วย นะคะส่วน ใครรอเงินอะไรอยู่ก็จะได้สมหวังสมปรารถนาสมความตั้งใจนะคะส่วนบางท่านจะมีโชคเงินโชคฟลุกโชคเสี่ยง โชคจากเด็กโชคจากอะไรก็ได้นะคะแล้วก็บางท่านใครก็ตามนะคะที่ทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับ ต่างถิ่นแดนไกลก็จะมีโอกาสนะคะก็จะมีโอกาสด้วย ส่วน นะคะส่วนบางท่านก็อาจจะหมายถึง อาจจะมีคนรู้จักเก่าๆนะคะมีคนรู้จักเก่าๆตรงนี้ ในเรื่องของอะไร ในเรื่องของการอยากหรือไม่เก่าก็ได้นะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นบุกเบิกอะไรใหม่ๆกับคนใกล้ตัวได้ไหมก็ได้นะคะกับคนใกล้ตัวต่างๆนานาได้ทั้งนั้น นะคะของชาวสิงห์ในเรื่องของบ้านในเรื่องของบ้านค่ะนะคะในเรื่องของบ้านเนี่ย ก็จะมองว่า บางท่านก็อาจจะทำอะไรร่วมกันกับคนใกล้ตัวนะคะเครือข่ายในบ้านอย่างนี้ก็ได้นะคะในบ้านได้หรือในเรื่องของบ้านอาจจะมีสิ่งดีๆภายในครอบครัวของคุณ นะคะ วงศาคณาญาติของคุณอาจจะมีข่าวดีก็ได้ค่ะนะคะข่าวดีภายในครอบครัวได้ทั้งนั้นส่วนในเรื่องของ งาน ความสำเร็จความรุ่งโรจน์ความสมหวังความสมปรารถนาทำงานส่วนตัวช่วงนี้โกยเงินอย่างเดียวค่ะนะคะบางท่านได้โปรเจกต์ใหญ่ๆนะ บางท่านได้จับงานใหญ่ได้รับเงินก้อนด้วยเช่นกันนะคะบางท่านเป็นแบบนี้ ส่วนใครที่จะเริ่มต้นบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆช่วงนี้เป็นจังหวะแล้วที่ต้องลุยแล้วที่ต้องจัดการแล้วนะคะใครที่ต้องทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับ ต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะส่งเสริมด้วยเช่นกันนะคะส่วนในเรื่องของ ชาวสิงห์จะมีจุดเปลี่ยนแปลง นะคะจุดเปลี่ยนแปลงตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ชีวิตของคุณเกิดโอกาสความก้าวหน้าความเจริญความสำเร็จ นะคะบางท่านได้เปลี่ยนปุบปับฉับพลันก็มีค่ะนะคะบางท่านเปลี่ยนแปลงตรงนี้หมายถึงอะไรการสิ้นสุดดวงทุกข์ดวงปัญหานะคะ ดวงพินทุบาทดวงอะไรก็แล้วแต่นะคะตอนนี้โอกาสมาแล้วความสำเร็จความรุ่งโรจน์กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวสิงห์นะคะกับชาวสิงห์ ความรักตรงนี้บอกคร่าวๆนะคะคู่รักครอบครัวอาจจะมีข่าวดีภายในครอบครัว นะคะอาจจะมีโอกาสได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ได้ไม่ได้นะคะคู่รักครอบครัวหรือจะมีเกณฑ์การเดินทางก็ได้ร่วมกันได้หมดนะคะการเดินทางร่วมกัน ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักเนี่ยจริงๆแล้วคนที่มีปัญหาความรักบอกมาก่อนหน้านี้ตั้งหลายคลิปมากแล้วพอดาวเสาร์มาอยู่ตรงนี้นานมากแล้วนะคะความรักมันเป็นพินทุบาทก็ ใครที่เหนื่อยกับความรักก็ต้องประคับประคองกันไปนะคะ ใครที่ถ้าความรักตรงนั้นหรือความรักที่คุณคบหาถ้ามันไม่ใช่นะคะมันก็มีจุดเปลี่ยนค่ะส่วนชาวโสดจะมีโอกาสพบรักทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ๆรักทางไกลได้รักจากการติดต่องานได้ นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ หรือจะมีใครสักคนหนึ่งก็ได้ที่เข้ามาส่งเสริมอุปถัมภ์คุณก็ได้นะคะส่งเสริมอุปถัมภ์ เป็นคนทางไกลก็ได้เป็นใครก็ได้ที่จะเข้ามาส่งเสริมอุปถัมภ์นะคะต่างๆนานาในเรื่องของความรักทางเลือกใหม่นะคะโอกาสมาค่ะจะได้พบรักที่ส่งเสริมนะคะตรงนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะคะ เด่นมากๆคืองานและเงิน โอกาสใหม่ๆโอกาสใหญ่ๆโอกาสรวบรวมเงินได้โอกาสรับเขาเรียกว่ารับงานใหญ่ได้โปรเจกต์ใหญ่ได้การเริ่มต้นบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆได้ซึ่งมันก็จะนำพาความสำเร็จแล้วก็ความมั่นคงมาให้กับคุณนะคะของชาวราศีสิงห์ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันค่ะงานค่ะเงินโชคลาภ นะคะ3อย่าง ความรักเดี๋ยวอาจจะบอกในตำแหน่งของคนโสดนะคะ มาดูการงานนะคะขอให้ชาวราศีสิงห์เป็นผู้โชคดีมากๆมีโอกาส ใครต้องการเปลี่ยนแปลงงานจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงงานหรือบางท่านจะมีโอกาสไปติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆในเรื่องของโอกาสงานใหม่ๆได้นะคะ ใครที่ต้องตัดสินใจออกงานก็จะมีโอกาสได้ตัดสินใจออกงานใครที่ไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลจะเด่นการติดต่อการค้าคู่ธุรกิจคู่ค้าต่างๆนานาเนี่ย นะคะ ใครที่กำลังเริ่มต้น ลุยสู้ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นเพราะจะมองในมุมมองว่า ดาวศุกร์ปุตตะ ตรงนี้มันเป็นมหาจักรนะคะพอเป็นมหาจักรแล้วมันต้องเหนื่อยต้องลุยต้องสู้ต้องบุกเบิกนะคะโอกาสก็มาหาชาวราศีสิงห์เช่นกันสิ่งที่คุณทำอะไรมาตอนนี้คุณจะได้รับผลตอบรับกลับมานะคะตรงนี้ผลตอบรับกลับมาที่ดีนะคะอารมณ์ประมาณนั้นใครที่รอคอย คนใกล้ตัวผู้ใหญ่ใกล้ชิดผู้ใหญ่ใกล้ตัวฝากฝังในเรื่องของงานอะไรก็ว่ากันไปนะคะก็หมั่นสื่อสารค่ะนะคะหมั่นสื่อสารเข้าไว้นะชาวสิงห์ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจจะได้โปรเจกต์ใหญ่ๆมากๆได้รับงานใหญ่มากๆนะคะหรือจะทำงานใหญ่ได้ไหมได้โปรเจกต์ใหญ่ๆได้ไหมได้นะคะของชาวราศีสิงห์ตรงนี้ ส่วน พ่อค้าแม่ขาย ไม่พูดก็ไม่ได้เพราะเป็นงานเหมือนกันนะคะการค้าการขายของคุณนั้นน่ะ จะมองในมุมมองว่าบางท่านเนี่ยอยากจะพัฒนาอยากจะลงทุนสินค้าเพิ่ม ก็มีโอกาสได้ลงทุนสินค้าเพิ่มหรือคุณอยากจะขยายที่ทางนะคะที่ทำกินของคุณจะมีโอกาสได้ขยับขยายที่ทางที่ทำกินได้ที่ทำกินที่ใหม่กว่าหรืออารมณ์ประมาณว่าได้ที่ทำกินที่ใหญ่กว่าหรืออารมณ์ประมาณว่าได้ที่ทำกินที่ เข้าเจาะถึงลูกค้ามากกว่าได้ไหมอันนั้นก็มีโอกาสนะคะ ใครที่ทำงานอยู่ทุกวันนี้ ต้องเร่งปั่นผลงานหน่อยหนึ่งนะคะความสำเร็จก็เกิดขึ้นเพราะเรามองว่าคุณจะต้องเร่งปั่นผลงาน นะคะชาวราศีสิงห์จะมีโชคในเรื่องของงานทางเลือกใหม่ๆงานช่องทางอื่นใหม่ๆนะคะตรงนี้จะเกิดขึ้นค่ะกับชาวราศีสิงห์นะการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆบางครั้งบางคราวมันก็อาจจะยังการเริ่มต้นทำงานใหม่ๆงานที่ไม่เคยทำนะถึงแม้ว่าคุณอาจจะยังไม่ถนัดซะทีเดียวอย่างเงี้ย นะคะ คุณก็สามารถทำได้จัดการได้ดีด้วยนะคะแต่เรามองว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำบางทีมันก็ยังไม่ถนัดซะทีเดียวมันก็ยังไม่ได้เข้ารูปเข้ารอยซะทีเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็หมายถึงเราก็ต้อง พยายามความสำเร็จก็จะปรากฏความสำเร็จความสมหวังก็จะเกิดขึ้น นะคะบางท่านใครที่ต้องติดต่อการค้าการขายติดต่องานติดต่อธุรกิจอะไร หรือต้องเดินเรื่องหรือต้องอะไรก็แล้วแต่ที่ไปเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้มันขยันเข้าหาผู้ใหญ่เข้าไว้นะจะส่งผลดีมากๆกับคุณนะ ใครต้องการ อันนี้มองเห็นว่าคนรวบรวมเงินด้วยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในเรื่องของการเงินนะคะใครทำงานที่ต้องไปติดต่อทางไกลใครที่ทำงานที่ต้องชีพจรลงเท้าอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสได้งานทางไกลงานต่างประเทศ หรือบางท่านได้เดินทางไกลก็มีนะคะตรงนั้นนะ อยู่ดีจะมีโชคงานเข้ามาด้วยแบบไม่คาดคิดด้วย ท้าทายความสามารถ ท้าทายความสามารถของชาวสิงห์นะคะตะกี้เสียงแหบขออภัยอ่ะมาดูการเงินค่ะ ขยันเริ่มต้นบุกเบิก นะคะเรามองว่าคุณพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะหรือคุณกำลังรอคอยเงินที่มาจากความพยายามมาจากการกระทำของคุณคุณกำลังจะมีโชคการเงินตรงนี้นะบางท่านจะมีโชคใหญ่ๆเกิดขึ้นนะและบางท่านอาจจะได้ทรัพย์ใหญ่นะคะส่วนบางท่านค่าใช้จ่ายการเงินก็อาจจะไปกับคนใกล้ตัวหรือการทำบ้านหรือการได้บ้านใหม่หรือการได้ของใหม่ได้ไหมได้ ตรงนี้ได้ของใหม่ได้นะการเงินอ่ะ อาจจะจ่ายเงินในเรื่องของการได้ของใหม่เข้ามานะคะและบางท่านอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการปรับปรุงบ้านใหม่ทำบ้านใหม่ นะคะตรงนี้การเงินมาจากที่ทางอสังหาได้ทั้งนั้นเลยส่วน ช่วงนี้พ่อค้าแม่ขาย ลูกค้าเข้ามานะคะในเมื่อลูกค้าเข้ามาก็ต้องหมั่นขยันส่วนใครที่แบบเป็นเจ้าของธุรกิจถ้าอยากจะมีบริวารเข้ามาช่วย นะคะจะหาบริวารใหม่เข้ามาช่วยก็จะได้โอกาสได้บริวารดีๆเข้ามาช่วยด้วยนะคะส่วนบางท่านก็มีปัญหากับบริวารแหละนะคะบริวารบางทีสั่งอย่างนึงอ่ะ ได้อย่างนึงอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะมีการในเรื่องของการได้บริวารใหม่ มันก็ไปเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะการได้บริวารใหม่การทำงานหาเงินการหาเงินของคุณมันก็จะได้ดีขึ้นคล่องขึ้นด้วย ส่วนบางท่านจะมีโชคฟลุกโชคอุปถัมภ์ บางท่านกำลังจะมีโชคได้ทรัพย์สินของหรือได้อะไรสักอย่างที่มันเป็นของมีค่าของมีราคา มีโอกาสทั้งนั้นนะคะหรือบางท่านอาจจะหมายถึงอะไรการได้เครื่องมือสื่อสารใหม่ จ่ายเงินเพื่อเอาเครื่องมือสื่อสารใหม่ก็ได้ค่ะ ส่วนบางท่านจะมีโชคจากเด็กนะคะเดี๋ยวไปเปิดในตำแหน่งโชคกันนะคะ งานเงินทางเลือกใหม่ๆเงินอีกหนึ่งคู่ขนานการเงินนะคะอันนี้จะเด่นมากๆแล้วก็ ใครบุกเบิกใครเริ่มต้น อยากจะทำอะไรกับคนใกล้ตัวเนี่ย นะคะความมุ่งมั่นความมุมานะความอุตสาหะความพยายามต่างๆนานาก็จะทำให้การเงินของคุณดีขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะคะโอเคทีนี้ เรามาดูกันใครที่ทำบ้านอยู่ ใครที่ทำบ้านอยู่ก็อาจจะได้ทำบ้านสำเร็จ นะคะหรือคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การทำบ้านนะคะการขยับขยายบ้านหรือบางท่านเปลี่ยนที่ทำกิน ย้ายที่ทำกินได้ที่ทำกินใหม่ๆไปเกี่ยวข้องกับการเงินหมดนะคะ มาดูในเรื่องของโชคกันค่ะ โชคมาจากอะไรบ้าง ศุกร์เนี่ยไปเล็งลาภะด้วยก็เลยต้องพูดในเรื่องของโชคนะคะ ศุกร์มาจากงาน มาจากการติดต่อสื่อสาร มาจากการเดินทาง มาดูกัน โชคค่ะ ชาวสิงห์ช่วงนี้จะมีโชค โชคทรัพย์สิน โชคทรัพย์ใหญ่ๆ ธุรกิจใหม่ๆการบุกเบิกอะไรใหม่ๆ จะนำพาซึ่งโอกาสความตรงนี้ไม่ได้แค่สำเร็จมันจะเป็นความรุ่งโรจน์ของคุณในวันข้างหน้า นะคะพยายามเข้าไว้พยายามเข้าไปค่ะนะคะความสำเร็จมานะคะ ส่วนบางท่านเนี่ย จะมีโชคกับ ผู้ใหญ่นะ คะบางท่านจะมีโชคจากกับผู้หลักผู้ใหญ่ส่วนในบางท่านจะมีโชคไปในเรื่องของการเดินทางไกลจะมีโอกาสด้วยใครที่ต้องเดินทางในช่วงนี้หรือบางท่านก็ได้ค่ะเดินทางกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มูเตลูอาจจะมีโชคมานะคะอาจจะมีโชคมานะหรือใครที่จะ เสี่ยงโชค ยกตัวอย่างใครที่จะเสี่ยงโชค จะเสี่ยงกับใครดีอ่ะ ผู้ใหญ่อย่างเงี้ย นะคะไปซื้อลอตเตอรี่อะไรกันอันนั้นเรื่องของโชคลาภจะไม่ได้ชี้เป้านะต้องบอกไว้ก่อนนะคะจะไม่ได้ชี้เป้าให้ใช้วิจารณญาณเอาเองส่วนบางท่านก็ได้โชคจากเด็กนะคะ หรือโชคกับคนใกล้ตัวได้นะ แล้วก็จะมองในมุมมองว่าใครรออะไรอยู่อ่ะรออะไรเก่าๆรอเงินอะไรเก่าๆอ่ะช่วงนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้นะคะช่วงนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญ ใครหวัง อะไรกับผู้ใหญ่ให้เข้าหาผู้ใหญ่เข้าไว้นะคะให้เข้าหาผู้ใหญ่เข้าไว้นะ แล้วก็ถ้าจะมองในมุมอีกแบบนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ช่วงนี้บางท่านก็อาจจะมีอะไรที่ เกี่ยวข้องกับบุตรกับบริวารด้วยนะคะกับบุตรกับบริวาร อาจจะหมายถึงอะไรค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบุตรกับบริวารค่ะ นะคะ โอเคนั่นคือค่าใช้จ่ายนี่ค่าใช้จ่ายนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะในเรื่องของโชค อ่ะทีนี้ เดี๋ยวขอดูนิดนึงคืออะไรอยากจะรู้เหมือนกัน หรือบางท่าน จะมองแบบนี้ค่ะนะคะจะมองในมุมมองว่าคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายการเงินในการรักษาสุขภาพด้วย นะคะ แต่ถ้ารักษาสุขภาพแล้วดีขึ้นไหมดีขึ้นค่ะ นะคะ โอเคน่าจะประมาณนี้ ใครเปลี่ยนงานใครย้ายงานใครรองานจะสมหวังละ นะคะจะสุขสมหวังใครรอเงินอะไรเก่าๆก็จะได้เช่นกัน มาดูในเรื่องของคนโสด จะเจาะในเรื่องของคนโสดนะคะ ชาวโสดอาจกำลังจะมีโอกาสได้พบ ใครบางคนที่เคยรู้จักเคยคุ้นเคยก็ได้เพื่อนได้ นะคะตรงนี้ชาวโสด ส่วนจริงๆแล้วชาวโสดใครที่ก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาจีบแล้วคุยกันแล้วไม่ไปถึงไหนไม่คืบหน้าถึงไหนก็อาจจะหมายถึงมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง มีทางเลือกใหม่ๆเข้ามานะคะ ส่วนบางท่านนะคะก็จะได้พบความรักครั้งใหม่ได้ด้วยนะความรักครั้งใหม่ไปเลยค่ะโอกาสความรักมานะคะบางท่านก็ได้พบคนไกลหรือคนมีตำหนิก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะตรงนี้จะมีโอกาสในเรื่องของความรักแต่บางท่านก็จะมีโชคในเรื่องของเพศตรงข้ามที่เข้ามาด้วยนะคะนั่นคือบางท่าน ได้พบโอกาสอ่ะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีอะไรก็ว่ากันไป นะคะหรือบางท่านจะมองแบบนี้มีเด็กมาชอบ นะคะมีเด็กมาชอบด้วยเท่าที่เห็นนะ โอ้โห ชาวโสด ได้เกื้อหนุน ได้ดวงอุปถัมภ์ได้ดวงส่งเสริม นะคะได้เกื้อหนุนอุปถัมภ์ส่งเสริม จากความรักครั้งใหม่ และวันข้างหน้าก็อาจจะมีโอกาสด้วย ในเรื่องของความรัก นะคะในเรื่องของความรักแต่ช่วงนี้ใครที่กำลังมีคนคุยอยากจะให้คุยกันไปก่อนนะคะจุดเริ่มต้นเองคุยไปก่อนนะคะตรงนี้เพราะว่าเราก็เชื่อว่าชาวสิงห์เนี่ยในบางท่านเนี่ยต้องการความรักที่เข้ามาส่งเสริม นะคะส่งเสริมคุณก็อาจจะมีโอกาสได้ส่งเสริมดวงชะตามานะคะดวงชะตาจุดเปลี่ยนจุดพลิกผันจุดเปลี่ยนแปลงความรักทางเลือกใหม่มาบางท่านมีโอกาสมากๆรักทางไกลนะคะบางท่านได้พบรักทางไกลด้วยบางท่านได้พบคนมีตำหนิอะไรก็ว่ากันไปแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะอย่าลืมว่าดาวเสาร์ยังเล็งรักอยู่นะคะศุกร์ไปโยกถึงเสาร์ด้วยนะคะก็เสาร์ก็ยังเล็งรักอยู่ส่วนใครที่มีอ่ะตรงนี้พูดเลยใครที่มีปัญหาความรักต้องระมัดระวังมากๆแค่นั้นเองค่ะ นะคะใครที่มีปัญหาความรักนะ เหนื่อยกับความรักเหนื่อยกับความรักที่กักกักเหนื่อยกับความรักที่มันไม่ชัดเจนนะคะตรงนั้นน่ะหรือบางท่านกำลังคิดตัดสินใจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักได้นะคะโอเค มาดูบทสรุปของชาวสิงห์ค่ะดาวศุกร์มหาจักรเนี่ย ที่สำคัญสิงห์จะมีโชคใหญ่โปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่ๆ นะคะบางท่านนะคะที่ดีมากๆโอ้โหโชคใหญ่มาสิงห์ ความสำเร็จ ที่รอคอย เงิน ที่รอคอย เงินมาจากการทำงานนะคะหรือโอกาสอะไรใหม่ๆก็ได้เรียกว่าโชคกำลังจะเกิดขึ้นนะคะโอกาสใหม่ๆความสำเร็จความก้าวหน้าความสมหวังความสมปรารถนา เกิดขึ้นหมดเลยใครอยากจะขยับขยายธุรกิจของตัวเองจะมีโอกาสได้ขยับขยายธุรกิจเติบโต นะคะชื่อเสียงมานะความสำเร็จอะไรมานะคะใครต้องการขยับขยายหรือใครต้องการแบบว่าลงทุนทำอะไรใหม่ๆหรือคุณอาจจะแบบว่า มีหุ้นส่วนใหม่ได้ไหมก็ได้เพราะดาวศุกร์ก็มาจาก สัจจะหรือการติดต่อเจรจาพาทีอะไรของคุณตอนนี้มันเป็นเงินทั้งนั้นนะคะเป็นโอกาสที่ดีของคุณทั้งนั้นค่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อโอกาสเรามาแล้ว อยู่นิ่งไม่ได้แล้วมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยแต่ความสำเร็จมันมาน่ะโอกาสมันมาโชคมันมานะคะโอเคจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวสิงห์อย่าลืมว่าปีหน้าเป็นปีที่ดีมากๆนะอย่าลืม โอเคจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นคนโสดมีโอกาสได้พบความรักนะคะ คนโสดเนี่ยแต่ก็ยังอยากจะให้คุยกันไปก่อน นะคะ ส่วนบางท่านก็อาจจะได้คนมีตำหนิก็ได้คนไกลก็ได้ นะคะ อารมณ์ประมาณนั้นได้หมด มีโอกาสมีคนมาจีบค่ะ นะคะแต่ก็ให้อยากจะให้คุยกันไปก่อนดูกันไปก่อน นะเพราะว่าดาว <laughs> อริยังเล็งรักอยู่แต่บางท่านก็ไม่แน่นะก็อาจจะหมายถึงการได้คนมีตำหนิไง นะคะตรงเนี้ยโอเคน่าจะประมาณนี้ของชาวราศีสิงห์เด่นที่สุดคือโชคโอกาสใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆทรัพย์สินนะคะตรงนี้ก็มีโอกาสด้วยแล้วก็บางท่าน มีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนด้วยเช่นกัน นะคะตรงนี้เกิดขึ้นหมดเลยค่ะนะคะคู่ค้าคู่เจรจาการติดต่องานใดๆโอ้โหตอนนี้ทำอะไรต้องเร่งอะนะคะของชาวสิงห์ ดวงสิงห์เนี่ย กำลังจะพลิกฟื้นแล้ว นะคะก็น่าจะประมาณนี้นะคะใครที่ชาวราศีสิงห์ดาวประจำตัวของคุณดาวอาทิตย์นะคะเดี๋ยวช่วงจังหวะหนึ่งดาวอาทิตย์ก็จะย้ายละ นะคะก็จะเด่นด้วย สิงห์พิมพ์16มาได้ค่ะนะคะจะได้รับทราบว่าไม่ได้เป็นคอนเทนต์อะไรนะต้องบอกกันนะ คอนเทนต์เหรอถ้าเป็นคอนเทนต์จริงๆก็อาจจะหมายถึงว่าแค่คุณพิมพ์มาเนี่ยจะได้รับทราบว่ายังมีผู้ฟังผู้ติดตามเรามันจนถึงท้ายคลิปจบคลิปนะคะจะได้คิดว่าไม่ได้คุยคนเดียวไม่ได้พูดคนเดียวอารมณ์ประมาณนั้นขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ FC ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์นะคะแล้วก็ FC ที่อุปถัมภ์ช่องด้วยนะคะก็อะไรที่เขาแนะนำเราอะไรที่เขาเปิดมาว่าดีเรารับไว้นะคะช่วงนี้สิงห์นะคะตามการเดินของดาวค่ะนะคะดวงของคุณจะมีโอกาสดีๆมากๆเกิดขึ้นนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีความสำเร็จนะคะสวัสดีค่ะ